The silence lets me listen to everything in the world.
สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาสุ่มสกิน
NyxusIlumia.
ก้าน
โอเคครับ ก็เข้ามาที่หน้าสุ่ม ผมมีตอนแรกมี 4,947 สกินนี้น่าจะประมาณ 2-3 พันปองนิดๆนะ โอเค เริ่มกันเลย ผมจะแปลแบบไวๆละกันครับ Let's go โอเคได้แล้วเกือบเหมาเหลือช่องเดียว ผมหมดไป 4947 ลบ 2026 หมดไป 2,921 คูปอง เหลืออีกช่องหนึ่งนะ อีกช่องหนึ่ง 299 ถ้าสุ่มครบก็เป็น 3,220 คูปอง โอเค แล้วก็มาเปิดที่กล่องจดหมายนะ กดรับทั้งหมดไปเลย อันนี้สกินอาดูอิน อันนี้แวน
The skies only shimmer for me.
อันนี้ อิลูเมียจ้า สาย ถ้าเหมาว่า 3,000 3220 คูปองนะ อันนี้เกือบเหมา 2,921 เหลือช่องเดียว ก็ลดไปได้ 299 คูปอง อันนี้ทาร่า สรุปก็คือได้สกินทั้งหมด 4 สกินบวกกับ Capheny End Game อีก 1 สกินเป็น 5 สกิน อันนี้กรอบโปรไฟล์
Silence lets me listen to everything in the world.
มาแล้ว Ilumia ดวงดาว Nexus Ilumia นะ ถ้า ulti นี่ครับถ้าเครื่องใครไม่แรง ถ้าเปิดเอฟเฟกต์เต็มโคตรโคตร lag ปล่อย 5 ดาวลงมาในจอเดียวอะ โอเคครับ คลิปนี้มีคำถามสนุกๆมา Ilumia Nexus เนี่ย มันปล่อยสูงสุดที่ 5 ดวงดาวใช่ไหมเพราะว่าจะมี 5 ฮีโร่ในโหมด 55 5 ดาวนั้นน่ะ คือดาวอะไรบ้าง ผมมีครบและมีข้อมูลทั้ง 5 ดาวเลย ผมจะใส่คำตอบไว้ที่ท้ายคลิปละกัน โอเคเราไปดูรีวิวสกินในเกมกัน ท่าหนึ่งนะ มันจะมี stack อันนี้คือเก็บ stack แล้วก็ปล่อย ท่าสองสะบัด มากับท่า skill ultimate ที่สุดในเกม ROV และป้าย โอเค แล้วก็เอฟเฟกต์วาร์ป
But I stay the same.
โอเคครับ เฉลยท้ายคลิปก็คือ โลกง่ายสุด แล้วก็มีดาวอังคาร ดาวพฤหัสก็ง่าย แล้วก็ยูเรนัสเกเนปจูน สีที่เนปจูนจะเข้มกว่าเพราะว่าองค์ประกอบหลักของชั้นบรรยากาศของดาวเนปจูนมันจะเป็นไฮโดรเจนฮีเลียม แล้วก็มีเทนสีมันก็เลยจะออกแนวน้ำเงินน้ำเงินกว่าดาวยูเรนัส ยูเรนัสดาวส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้ำแข็งปกคลุมนะ โอเคครับ ท้ายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย